สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อสภาพมาที่กับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ เมนูเส้นค่ะ พี่น้องจะพามาทำราดหน้าหมูกุ้งนะคะ พี่น้องเป็นหมูนุ่มค่ะ ส่วนผสมมื้อนี้ก็จะมีแครอทค่ะ หั่นเป็นแว่นนะคะ พี่น้อง แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะบรอกโคลี่ค่ะ พี่น้อง แล้วก็จะมีเอ่อคะน้านำเนาะค่ะ แล้วก็กุ้งสดล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็เอ่อกระเทียมสับค่ะ ส่วนเส้นนะคะ พี่น้องเป็นเส้นใหญ่เย่าสบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะบ่ได้ผัดให้เบิ่งเพราะว่าผัดให้เบิ่งหลายคลิปแล้วค่ะ พี่น้องอาจจะเฮ็ดเป็นแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็คือจะพามาทำหน้าค่ะ ส่วนสิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ พี่น้องก็คือหมูค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำหมูนุ่มค่ะ พี่น้องหมักนุ่มๆค่ะ กินนะคะ พี่น้องหมักหมูนุ่มโดยไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดานะคะ พี่น้องบางคนเพิ่นใส่เบกกิ้งโซดาแบบแบบนี้ค่ะ แบบเป็นผงจังซี่ค่ะ พี่น้องเพื่อที่จะให้หมูมันนุ่ม แต่ว่าเวลาเขาใส่ไปแล้วมันจะเปื่อย แทนที่มันจะนุ่มอะค่ะ พี่น้องมันเปื่อยยุ่ยเลยค่ะ เราก็เลยจะมาเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่นี่นะคะสำคัญเฮ็ดให้หมูเฮานี้ นุ่มน่ากินค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ให้กะเอาด้วยจ้ะพี่น้อง ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ พริกไทยขาวก็ได้พริกไทยหยังก็ได้ขอให้เป็นพริกไทยนะคะ พี่น้องบ่จำเป็นแต่พริกไทยดำด้วยค่ะเผอิญพอดีเย่ามีแบบพริกไทยดำค่ะ ตามด้วย นี่ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ตามด้วย แป๊บนึงนะคะพี่น้อง แป้งมัน ใส่ลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาใส่ไข่แล้วแป้งมันไม่ต้องเยอะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว อย่างละนิดละหน่อยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ มือเฮาเด้อค่ะ พี่น้อง มือมีถุงมือก็ใส่ถุงมือค่ะ คนคนนวดนวดค่ะ ให้น้ำนะคะ ให้น้ำที่เฮาหมักนี่ค่ะ พี่น้องผงต่างๆนี่ค่ะ ซึมซับไปกับหมูค่ะ รับรองว่าหมักถิ่มไว้จักสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงค่ะ หมูเราจะนุ่มอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ จะบ่แข็งกระด้างค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะเย้ามือเป็นแผลก็เลยบ่อยากใส่มือนะคะแล้วใส่ซ้อนคนนี่นะคะ พี่น้องเอาละค่ะ หลังจากนั้นได้เย้าคนให้มันเข้ากันแล้วเรียบร้อยแช่ทิ้งไว้เย้าจะเฮ็ดแค่สามสิบนาทีนะคะฟิตไว้สามสิบนาทีเดี๋ยวจะพามาทำราดหน้ากันต่อเลยจ้า หลังจากหมักหมูครบสามสิบนาทีค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะมาทำราดหน้ากันค่ะ นี่ได้ค่ะ เอากระเทียมลงไปผัดค่ะ ตามด้วยแครอทกับข้าวโพดอ่อนค่ะ วิธีการทำนะคะพี่น้องของแต่ละคนก็จะบ่คือกันเด้อค่ะเอาที่เข้าสะดวกนะคะถนัดไผถนัดมันบางคนก็จะลงหมูไปก่อนค่ะแต่ว่าของเรานี่หมูจะเอา หลังจากผัดผักแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินผัก ที่มันแข็งค่ะมื้อนี้เยาบ่ได้ลวกผักค่ะเพราะเยาว่าผักมันเหลืองอยู่แล้วก็เลยจะเอา มาผัดเลยเพื่อให้ผักมันสุกนะคะถ้าเราไปลวกก่อนแน่แล้วก็อีกอย่างนึงอยู่นี่ก็กินผักสุกเลยมันก็จะเป็นสีเหลืองไตหนึ่งก็เก่าค่ะเพราะว่าผักบรอกโคลีเย่าเหลืองแล้วค่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นใส่เกลือลงนิดนึงค่ะ เพื่อให้ผักเขียว นะคะ เติมน้ำหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูที่เราหมักไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมีเวลาก็หมักจักหนึ่งชั่วโมงนะคะพี่น้องผู้ใดบ่มีเวลาคือเหย้านี่ก็สามสิบนาทีก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยเอามาผัดใส่กับผักค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆปิ้นกลับไปกลับมาค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ไข่เนาะค่ะพอเขาใส่น้ำตอนนี้เลยค่ะพี่น้องมันไข่มันก็จะขาวข้นขึ้นมาค่ะค่อยๆผัดหมูให้สุกก่อนค่ะก็ใส่น้ำลงไปจ้ะ เอาละค่ะ หลังจากหมูเขาเริ่มสุกค่ะ ผัดรวมไปกับผักเลยค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำลงไปให้กะเอาเลยค่ะกินกันจักคนค่ะพี่น้องกินกันหลายคนก็ใส่น้ำหลายกินกันบ่กี่คนก็บ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะเน้นเนื้อเน้นเน้นผักนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องสิว่าลืมหยังบ่ติสิว่าลืมกุ้งบ่บ่ค่ะกุ้งเดี๋ยวสิใส่หลังสุดหลังจากที่เราต้มแล้วเรียบร้อยค่ะ นะคะ รอให้น้ำเดือดพักนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องให้ช้อนฟองออกสักหน่อยหนึ่งค่ะฟองนี้จะเป็นฟองไขมันฟองน้ำมันนะคะพี่น้องแล้วก็เป็นฟอง อากาศเป็นฟองไข่นะคะเอาเอาออกเนี่ยค่ะเพื่อบ่ให้น้ำราดหน้าเฮานี่ขุ่นค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะตักออกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้เลยจ้า เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเติมผงปรุงรสลงไป แทนนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเราเป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวที่เป็นเต้าเจี้ยวสำเร็จรูปสำหรับทำราดหน้าค่ะ นี่ขายตามห้างร้านทั่วไปด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แทนที่เขาจะใส่เต้าเจี้ยวเม็ดนะคะ ที่เป็นเม็ดเหลืองๆหน่อยๆค่ะพี่น้อง เขาใส่เต้าเจี้ยวสำเร็จรูปนี้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ จะเฮ็ดให้ราดหน้าเขามีรสชาติขึ้นค่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่กินกันหาคนค่ะพี่น้อง น้ำซุปก็เลยจะดูเยอะหน่อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะเล็กด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ ปิดท้ายด้วย แป้งมันนะคะ ผู้ใดสมีแป้งข้าวโพดก็ใส่แป้งข้าวโพดได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าใส่เป็นแป้งมันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปมักคนมากคนน้อยแล้วแต่เฮาด้วยค่ะ อันนี้คือ เรากะเอาเลยค่ะ มักเนืดแบบเหนียวข้นจนตักบ่ได้หรือว่ามักพอข้นๆก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าอันนี้อย่าลืมนะคะพี่น้อง พอมันหายร้อนแล้ว มันจะเฮ็ดให้แป้งเฮาขึ้นโตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เอาเหนียวแน่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ แล้วย่าจะเติมอีกหน่อยนึงค่ะ จะเอาข้นแน่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องกลัวเด้อค่ะพี่น้องว่ามันจะข้นเกินไปแล้วสิบ่แซ่บ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เส้นลงไปปรุงรสต่างๆน้ำส้มพริกดองเอียงลงไปอะค่ะ ราดหน้าเราจะคืนตัวทันที จะบ่เป็นจังซี่นะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปปิดท้ายค่ะ เอาละค่ะ ตาม โอ๊ย อู้กระเด็นใส่ขาพี่น้อง ปิดท้ายโดยพริกไทยค่ะ พริกไทยมีดำก็ใส่ดำค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะพี่น้อง ราดหน้าหมูนุ่มใส่กุ้งสดนะคะพี่น้อง แล้วย่าต้มกุ้งให้สดแล้วให้สุกแล้วแล้วย่าจะยกไปให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องราดหน้าหมูกุ้งค่ะ พี่น้องเป็นหมูนุ่มนะคะแสนอร่อยค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พี่น้องส่วนเส้นเดี๋ยวบ่ได้ผัดให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเคยผัดไปหลายคลิปแล้วก็บ่ยุ่งยากหยังค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงนิดนึงสำหรับผู้ใดบ่กินมันหลายค่ะ ผัดเส้นให้สุกหอมแค่นั้นละค่ะ ส่วนราดหน้ามื้อนี้เฮ็ดเป็นผักบรอกโคลีนะคะ พี่น้องกับข้าวโพดอ่อนแล้วก็กวางตุ้งอ้อยคะน้านิดนึงค่ะ รสชาติจะออกหวานเข้มนิดๆจะหอมไข่หอมพริกไทยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เป็นวิธีทำที่แบบว่าทำง่ายทานอร่อยทำขายก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีหมักหมูนุ่มนะคะ พี่น้องเย้าเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ส่วนจะเอาไว้จักชั่วโมงแล้วแต่เฮาเด้อค่ะ ของเย้าบ่มีเวลาพักไว้สามสิบนาทีค่ะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีเอามาผัดใส่กับผักกับหมูนะคะ พี่น้องก็จะออกมาเป็นจังซี่ค่ะนี่ค่ะ สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องราดหน้าหมูนุ่มกุ้งสดค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นวิธีทำง่ายๆที่จริงราดหน้านี่ยังมักเป็นเส้นหมี่นะคะ พี่น้องถ้ากินเป็นเส้นหมี่นี่จะแซ่บนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นกินเป็นเส้นใหญ่ก็ก็สิเส้นใหญ่คือกันเบิดนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันค่อยได้เฮ็ดเทื่อเดียวเนาะค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ คำว่าบอกน่วงหัวมวลมากินข้าวห่วมผ้ากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่ละอย่างแต่ละคลิปนะคะเฮ็ดแล้วก็กินค่ะ พี่น้องกินอีหลีกินอีหลอค่ะบ่นไว้เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มแล้วก็เฮ็ดให้ถูกปากเจ้าของนะคะ บางคลิปบางเมนูอาจจะบ่ได้แบบว่าเป๊ะเวอร์หรือว่ามีต้นฉบับอีหยังค่ะ พี่น้องคือเฮ็ดตามใจฉันประมาณนี้ล่ะค่ะ อยากอีหยังก็ใส่ลงไปเฮ็ดจังไดก็ปรุงลงไปให้มันแซ่บให้มันถูกปากนะคะพี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาจานมาตักมาค่ะ พี่น้องราดหน้าแซ่บๆด้วยกันค่ะ เส้นใหญ่ราดหน้าหมูกุ้งค่ะ พี่น้องหมูนุ่มๆเด้งๆจ้า